สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับโอสายลุยเหมือนเดิมนะครับผม เดี๋ยวเรามาตามกันต่อนะครับในงวดนี้ครับงวดวันที่ 1 เมษายน 2565 นะครับผม ตอนนี้ก็เวลาประมาณ2 โมงนะครับ ก็ งวดที่แล้วก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมนะครับผมงวดที่แล้วไม่เข้านะครับ ก็ กราบขออภัยด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวมาตามกัน งวดนี้ต่อนะครับผมงวดนี้ ว่างวดนี้จะเด่นอะไรจะเข้าอะไรนะครับผมเดี๋ยวมาติดตามกันต่อเลยว่า งวดนี้จะได้ตัวไหนนะครับ ก็งวดที่แล้วนี่ออกหลักศูนย์ งวดก่อนก็หลักศูนย์นะครับ มางวดนี้ก็เอาอีกแล้ว เรามาดูติดตามงวดนี้กันนะครับ นี่นะครับ มาดูว่างวดนี้จะได้อะไรนะครับผม ว่าหวยจะมาไหม ก็อันนี้ไปให้เป็นแนวทางนะครับผมท่านผู้ชม ก็เอาไปเสี่ยงลอตเตอรี่นะครับเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภจะได้รางวัลที่หนึ่งเหมือนที่เขาได้กันนะครับผม ไม่เน้น การเล่นการพนันนะครับ ไม่แนะนำให้เล่นการพนันก็เดี๋ยวมาชมคลิปนี้ว่า จะได้ตัวไหนเด่นตัวไหนนะครับ ก็ สำหรับท่านผู้ชมท่านไหน สนใจก็นี่ครับเดี๋ยวมาดูกันเลยว่าจะมีตัวไหนบ้าง ในตัวนี้ นี่ครับ นี่ครับผม นี่จะเป็น รัฐบาลไทยเดี๋ยวผมกลับรูปให้ดูก่อนนะครับผม นี่นะครับในงวดวันที่1 เมษายน 2565 นะครับผมรัฐบาลไทยตามกันต่อนะครับงวดนี้ ตามกันต่อเลย นี่3ตัว เน้นๆนะครับ3ตัวเน้นๆนะครับผม589นะครับเลขสวยนะครับ589เลขสวยตามเน้นๆนะครับ58 59 89 96นะครับผม ก็เด่นที่9นะครับเด่น9ครับงวดนี้เด่นที่9ใครอยากวิ่งใครอยากรูด9นะครับ นี่ครับ ก็คือคู่ที่เด่นนะครับคู่ที่เด่นจะเป็น8กับ9นะครับนี่8 9ที่ขีดไว้ให้นะครับ เป็น8 9นะครับผม ท่านใดที่อยากเสี่ยงโชคนะครับนี่เลย ครับผม เอาไปเสี่ยงลอตเตอรี่ดูนะครับผมนี้เป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมนะครับผม ครับผมตัวเด่นก็จะเป็น89นะครับ89เด่นเลยคือ89แล้วก็ เด่น2ตัว89นะครับแต่ถ้าเป็นเด่นตัวเดียวก็จะเป็น9นะครับผมก็สำหรับ งวดนี้นะครับ ลองเอาไปเสี่ยงโชคนะดูนะครับผมเพราะว่านี้เป็น แนวทางนะครับผมก็หาแนวทางให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับผม ก็เข้าบ้างไม่เข้าบ้างก็อย่าว่ากันนะครับผมก็ ฝาก เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะครับว่างวดต่อไปจะมีอะไรมันเลขตัวเลขตัวไหนมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับผม ก็เดี๋ยวมาติดตามชมกันว่าจะได้เลขตัวไหนบ้างอะไรยังไง เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าอย่าลืมกดถูกใจอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะครับ เพื่อที่จะมีกำลังใจในการทำคลิปในครั้งหน้าๆต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามโอสายลุยด้วยนะครับผมสำหรับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมทุกท่านสวัสดีครับผมที่เข้ามารับชมนะครับผม ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านมากนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม